สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการเมาส์ข่าวดัง วันนี้เราได้รวบรวมข่าวสารในแวดวงการบันเทิง มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยล่ะค่ะ ไม่รอช้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หายหน้าหายตาไปนานกับหนุ่มเพ็ชรฐกฤตดาวรุ่งพุ่งแรง ยืนยันไม่ทิ้งวงการหลังผันตัวทำสวนจริงจัง อีกหนึ่งอาชีพ ก่อนหน้าที่หายหน้าหายตาไปนานสำหรับพระเอกหนุ่มเพ็ชรฐกฤตที่หันไปเอาดีทางด้านเจ้าของสวน แล้วก็มาอัปเดตว่าไม่ทิ้งวงการบันเทิงอย่างแน่นอน
ในตอนนี้เรียกว่าเป็นหนุ่มชาวสวนไปแล้วด้วย
<chuckles>
งานในวงการบันเทิงล่ะคะเพชรขา
ก็ก็ยังอยู่ครับ ก็ยังอยู่ ก็ อ่า ควบคู่กันไปครับ ก็มีเวลาเราก็ทำสวน เสร็จจากงาน อะไรอย่างเงี้ย งานวงการบันเทิง อย่างเงี้ย เราก็ยังอยู่ อยู่ในวงการบันเทิงครับ
ด้วยความที่ part ที่เราเห็นส่วนใหญ่จะอยู่ในสวน กลัวไหมคะว่าผู้จัดเขาจะคิดว่าเราเนี่ยไปอยู่ในสวนแล้วทำเกษตรแล้ว
ผู้จัดเขารู้ครับผู้จัดเขารู้ว่าช่วงไหนที่เราว่างเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไปทำสวน ช่วงไหนที่เรามีงานในวงการ เราก็กลับมาทำงาน อะไรอย่างเงี้ย ก็ควบคู่กันไป ก็หลาย ๆ คนก็รู้อยู่แล้ว ผู้ใหญ่เขาก็รู้อยู่
มีการบอกกล่าวกันไว้แล้วใช่ไหมครับว่าว่าเราจะทำอะไรยังไง
ใช่ครับๆใช่ ๆ บอกว่าผมขอไปทำสวนก่อนนะครับ ช่วงนี้ว่าง อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็ แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็มีงานแหละ มีงานในวงการอยู่ แต่ว่าแค่แบบเราไม่ได้โพรโมต ไม่ได้ออกสื่อ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
จริงๆอะไรมันเป็นเสน่ห์เวลาเราอยู่สวนแล้วเราที่เราดูในคลิปคือเราจริงจังกับการทำสวนมากลงไปขุดดินเองอะไรเองด้วยอะไรเงี้ย
มัน มันจริงจังจริง คือเอาจริง ๆ ไม่ได้คอนเทนต์เลย มันคือเรา เราทำจริง ๆ ด้วย แล้วก็มันเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง เมื่อก่อนมันเป็นอาชีพรอง แต่นี้มันเป็นอา
ค่ะ
อาชีพควบคู่ไปกับวงการ เพราะว่า หนึ่ง คือ หนึ่ง คอนเทนต์ด้วย สอง ก็คือเราสร้างลุกตัวเอง สาม ก็คือเราสร้างช่องทางของตัวเองด้วย
อืม
แต่นี้ยุคปัจจุบันนี้เราต้องสร้างคอนเทนต์ตัวเอง แล้วก็ช่องตัวเองด้วย
แล้วผมก็คือเรียกว่าไม่ได้ยังไม่ได้หายไปไหนหรอกยืนยัน
ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ในวงการบันเทิงครับยังอยู่ก็รับงานได้ปกติใช่ครับ
เออ แต่ถ้าเกิดแฟน
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันต่อเลยดีกว่ากับนางเอกสาวโบว์เมลดา ไม่ทนฟ้องคนตัดต่อคลิป เอ ไอ หนึ่งล้านบาท ซัดพวกโรคจิตคุกคามสมองไม่สูงขึ้นเลย ยันไม่ไกล่เกลี่ยไม่รับกระเช้า พอพวกโรคจิตต้องเจอดีซะบ้าง ไม่รอช้าไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยล่ะค่ะ
โคตรจะท้อเลยพี่มันแบบ
ทำไม
คือแต่ทำบางทีก็ทำให้มันไม่เหมือนกันเลยเนาะแต่ละตัวเสื้อนงเสื้อในอย่างเงี้ยเออ
เขาเอาเราไปตัดต่ออะไรยังไง
มันจริงๆอีเวนต์นั้นน่ะก็คือพี่ๆทุกคนก็ไปแหละมันคืออีเวนต์งานดรเมคลินิกก็คือมันเป็นตรงที่เราอยู่ตรงหน้า backdrop ของของโรงพยาบาล
เออ
และแต่ว่าเขาชุดวันนั้นใส่สีขาว
เออ
สำหรับใครที่อยากจะทราบนะคะ ว่าตรงนั้นเป็นอะไรยังไง
คนที่ใส่ใจ
คือฉันจะไปนั่งใส่บาร์ทำไมตรงที่มีสปอตไลท์ส่องอยู่
เออ
คือแบบแล้วคนก็บอกว่า โห สมัยตั้งแต่แบบนู่นนี่นั่นอ๋อเป็นคนแบบนี้เองเหรอบอกเดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้พวกที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้พวกที่มาคอมเมนต์อะไรเงี้ยไอ้มันไอ้พวกที่มีตรรกะแบบเนี้ยหรือว่าไอ้พวกที่อยู่ในโซนของไอ้พวกเออไอ้พวกหมกมุ่นน่ะมันได้โอกาสพิมพ์มันก็จะพิมพ์
เออ อืมอ่า
เออมันก็ก็หนูก็เลยรู้สึกว่าสมองก็อยู่นี่
อืม
ตาก็อยู่นี่ทำไมถึงคิดได้แต่อะไรอยู่ข้างล่างหมดเลย
อืม อ๋อ
เออ ไม่ขึ้นสูงสักทีสมองก็มีทำไมไม่ขึ้นสูงเลยสักคนหนูก็ชื่นชมนะเขาก็เก่งนะก็ถือว่าเป็นการใช้
เออ เออ
เอ ไอ ที่ที่ที่เหมือนมากๆเลย
แต่มันผิดทางไงผิด
มัน มัน
แต่ไม่ใช่อะไร ทำเล็กไปหรือเปล่าคะเนี่ย
เออคืออันนี้คือเพิ่งโดนเลยหรือว่าโดนมานานแล้วโบ
ทำ
จริงๆมันก็โดนมาหลายครั้งแล้วค่ะแต่ว่าครั้งนี้คอมเมนต์มันเริ่มแบบว่าเกินเกินเหตุไปนิดนึงเริ่มเริ่มแบบว่าคิดไปเองเริ่มไปแบบ
เออเออ
เออมันมันมันเกินเลยอ่ะอืม
เขาทำหลายภาพไหมที่เราเห็นที่เราไป
เออ
เจอ
หนูว่าส่วนตัวหนูเพิ่งเห็นเอ่อภาพนี้ครั้งแรกแต่ว่าอันอื่นจะเป็นแบบว่าคลิปแล้วก็เอามาบอกมาพูดประมาณว่าแบบโหยวาสนาคนนั้นวาสนาคนนี้
เออ
ขาวเนาะ
เออ
เนียนเนาะ
เออ
ว้าวโหบุญพาอืมแม่ให้มา
อ่า
คือแรกๆหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะหนูก็แค่รู้สึกว่าเออมันมันก็จริงที่เขาพูดเพราะว่าเราก็สวยแต่ก็ก็รู้สึกว่าก็คือถ้าถ้าจะพูดเกินไปขนาดนี้คืออย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่หนูมีอ่ะ
เออ
แม่พี่ก็มีเหมือนกันใช่
ดำเนินการไปคนทำ
เจอแน่
อ่า
เออ
ไอ้พวกพิมพ์เก่ง
อันนี้คือฟ้องไปไปไปกี่คนดำเนินคดีไป
ฟ้องเลยเหรอ
ฟ้องไม่กี่คน
กี่คน กี่ account
จริงๆอ่ะเท่าที่ทำได้เนาะเท่าที่ทำได้เพราะว่าเงินชั่วเนี่ยก็ควรจะเอาเงินตรงเนี้ยไปช้อปปิ้ง
อืม เออ อ่า
ค่ะ
วนฟ้องคนตัดต่อภาพคนคอมเมนต์คนแชร์คนยังไงบ้างคะฟ้องใครบ้าง
หรือว่าคนโพสต์
จริงๆถ้าทำได้ก็อยากทำหมดเพราะว่าก็ควรจะมีสติในการคอมมงคอมเมนต์มากขึ้นไม่ใช่ว่าจะใช้ส่วนล่างคิดอย่างเดียว
อืม อืม เออ
เลือดอาจจะลืมไปเลี้ยงสมองอาจจะไปเลี้ยงช่วงล่างเยอะเกินไปนิดนึงสัมภาษณ์อาจจะดูไม่จริงจังแต่ที่ในศาลเรียบร้อยละ
อืม อ่าคือยื่นฟ้องไปแล้ว
ยื่นฟ้องไปแล้วเดี๋ยวทางพี่ๆทีม ไอ ที ที่เป็นคุณตำรวจสุดหล่อทั้งหลายทั้งแหล่นะคะก็น่าจะได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วน่าเจอไอ้พวก
อ่า อันนี้
กี่คนนะคะคนละเท่าไหร่
ลุงโรคจิตนั้นกันเยอะเลย โหหรือว่าคนละล้านไปเลยให้มันจบๆ
อ่ะเราไม่กลัวเหรอว่าเขาจะไม่มีเงินจ่าย
เอ้าตอนทำไม่คิด
อ่า
เออ
ตอนจะโดนไม่มีตังค์หรอคะ
เออ
so sad
อ่า
หลายๆหลายๆเคสเขาจะมาร้องไห้นะเสียใจแล้วใจอ่อนไหมถ้าเห็นแบบนั้นน่ะ
เออ กระเช้าเอาไหมกระชงกระเช้า
ขอโทษได้ไหม ไหว้สวยๆได้ไหมไหว้สวย
เออเขาจะแบบ บีบน้ำตรงน้ำตาแล้วนะ
ปกติก็ไหว้พระอยู่แล้วไม่ต้องมาไหว้หนูหรอกค่ะพี่
เออ
กระชงกระเช้าก็มีช่วงนี้ยังไม่ป่วยไม่อยากได้หรือว่า ถ้าเขาร้องไห้ก็จะขอยืนดูแล้วก็ชื่นชมสักนิดนึง
อ่า
เพราะคนที่เจ็บไม่ใช่พี่ค่ะ
ๆอะไรคือจุดแตกหักที่ทำให้โบรู้สึกว่าแบบต้องดำเนินกับเคสนี้แล้วเออ
เออ ที่มันมาแตะเราแล้วเราทำให้รู้สึกว่าฉันต้องลุยแล้ว
เพราะปกติคนใจดีตลอดเลยอะ
คือเราอะใจดีมาตลอดแหละค่ะ แล้วก็เข้าใจด้วยว่ามันมันเป็นเรื่องปกติของของการที่คนจะเห็นว่าเราเป็นวัตถุทางเพศ
อืม
เราเลยรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครก็ตาม ไม่ว่าจะเพศไหนก็ตาม คือเขาสวยในแบบของเขา เองอย่ามาเลี่ยนงูนกัน
อืม
คือเก็บไว้ในใจได้ ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศ เพราะว่ามันไม่ดีกับตัวเราด้วยหนึ่ง
อืม
ตัวเขาเองก็ไม่ได้ดูดีขึ้นด้วย
อืม
มันดูแบบไม่เจริญ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าต้องเจออะไรแบบนี้บ้าง
อืม
อย่าอย่ามาเล่นกับสิ่งที่เขาเกิดมาแบบนี้
เออ
มันเป็นสิ่งที่เขามีอยู่กับตัวอยู่แล้วอะรู้สึกว่าต้องโดนบ้างแล้วแหละ
อันนี้คือเราเคลียร์คิวขึ้นศาลรอแล้วเนาะ
อืม
หนูเตรียมชุดสวยๆรอแล้วล่ะค่ะ
โอ้โห ชัดเจนมากๆเลยนะคะ สาวโบว์เมลดาจัดหนักจัดเต็มสำหรับเรื่องนี้ไม่ปล่อยผ่านจริงๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามกันเลย ใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม แต่น่าเสียดายล่ะค่ะคุณผู้ชม เวลาหมดลงแล้วนะคะ กับรายการเมาส์ข่าวดัง ติดตามรับชมรับฟังกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแบบนี้เช่นเคยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ